อัปเดตสต็อกนะคะคันโตต้าโคโรล่าอัลติโฉมใหม่นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 429,000 บาท ตัว minor change ของเราก็มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ใครมองหาอัลติไว้ใช้งานคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจคันไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเราศูนย์รวมรถมือ 2ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาอัปเดตสต็อกนะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ 1.6G 1 1.8 RS นะคะ หรือ 1.8 RS Sport นะคะ ตรง minor change ของเราก็มีคลิปนี้ห้ามพลาด ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7-8,000 ต้นๆเท่านั้นเอง ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.99 ขึ้นอยู่กับปีรถให้กับคุณลูกค้าเลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละคันกันเลยนะคะ คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2000 ตัวนี้ได้รถปี 2020 นะคะ 439,000 บาทนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้แล้วนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน สีเดิมแท้จากโรงงานให้กับคุณลูกค้าแน่นอนภายในรถปี 2020 ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีดำใส่เครื่องเล่น CD แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานติดแอร์หลังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ 439,000 บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ทะเบียน 86223 นะคะ มาดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ ตัวนี้ได้เป็น 1.8 Sport ปี 2021 นะคะ 589,000 บาทนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้า จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมทะเบียน 3 ตัวนี้เลย 804 นะคะ ตัวนี้ได้ตัวสปอร์ตมาให้นะคะ แตกต่างเลยคือเขาได้เป็นล้อแม็กลมดำสวยๆ มาให้แบบนี้เลย ราคาถือว่าดีมากๆนะคะ 589,000 บาทสำหรับคันนี้นะ ของเรามีเช็คมาตรวจรถให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ลูกค้าภายในคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานติดแอร์หลังมาให้เรียบร้อย หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้อีกด้วยระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้อีก 2 จุดนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Corolla Altis 1.8 Sport ปี 21 นะคะ 589,000 บาท อีกหนึ่งคัน ตัวนี้ปี 20 ไมล์100,000 Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2020 นะคะ 489,000 บาท ทะเบียนนี้เลยนะคะ 96 9606 คันนี้นะคะ มาพร้อมกับยางมิชลินทั้ง 4 ล้อ ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ปลายๆนะคะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ปลายๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำมาให้นะคะ800,000ขอโทษค่ะ 489,000 บาทนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าโตต้าโคโรล่าอัลติส 1.6G ปี 2020 นะคะ 489,000 บาทนะคะ City ของเราก็มีนะคะ Honda City ของเราก็มีนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 389,000 บาท ได้เป็นตัวเครื่อง 1.0 เทอร์โบซีดานนะคะ ได้รถปี 2020 นะคะสำหรับตัวนี้นะ Honda ของเราก็มีสนใจทะเบียน 9603 แจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2019 นะคะ 479,000 บาทนะคะ คันนี้ได้เป็นปี 2019 มาให้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆ มาให้แบบนี้เลยนะคะ แม็กตัวนี้จะได้เป็นแม็กสีเทา แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้กันบ้าง เบาะหนังสีเบจ two-tone มาให้ เพราะว่าตัวนี้ได้รถปี 2019 มาให้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ คันนี้ 489,000 บาท รถปี 2019 นะคะ มาดูอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2019 เช่นเดียวกันนะคะ 489,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ 8,000 ปลายๆนะคะ มีให้เลือก 2 คัน ภายในจะได้เป็นเบาะหนัง two-tone มาให้นะคะใครที่อยากได้สีดำกันบ้างสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2020 นะคะ 429,000 บาท ถ้าลูกค้าไม่แตกต่างในส่วนของเลขไมล์คันนี้ราคาถือว่าถูกผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ประมาณ 7,800 นะคะ ราคาถือว่าดีมากๆ ได้เป็นสีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าสีดำรถปี 2020 31 3140 นะคะสำหรับคันนี้นะ มือจับตัวนี้ได้เป็นแบบโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย รถปี 2020 นะคะ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีดำมาให้ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ใส่เครื่องเล่น CD แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้พร้อมเลยนะคะ แต่รถปี 2020 เขาติดแอร์หลังมาให้อีกด้วย เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจอัลติสสีดำนะคะ ตัวโฉม Minor Change คันนี้เลยนะคะ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2020 นะคะ 429,000 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ปลายๆนะคะ เรามาดูในส่วนของตัว Minor Change กันบ้าง ราคา 300,000 ปลายๆให้กับคุณลูกค้าเลย นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2019 ตัว Minor Change นะคะ 389,000 บาท นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆ เท่านั้นเองมีให้เลือกอยู่ 2 คัน นะคะ มีให้เลือกอยู่ 2 คันเลย กระจังหน้าของเขาแบบโครเมียม ไฟหน้า multi-reflector มาพร้อมกับไฟ daytime running light ให้อีกด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กรมดำ สวยๆ มาให้แบบนี้เลยนะคะ มือจับตัวนี้สีเดียวกับตัวรถ ตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ภายในคันนี้กันบ้าง ภายในคันนี้เบาะหนังสีเบจ มาให้นะคะ คุณลูกค้าออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆแน่นอน มาพร้อมกับตัวชาร์จแบตเตอรี่ให้อีกด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะ 389,000 บาทผ่อน 6,000 ต้นๆเท่านั้นเอง นะคะ ผ่อน 6,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ มาดูอีกหนึ่งคัน ตัว Minor Change เช่นเดียวกันนะคะ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ 379,000 บาท ตัวนี้ได้ 379,000 บาท ได้เป็นโฉมปี 2018 แต่ว่าดอกเบี้ยอาจจะสูงนิดนึงนะคะ ดอกเบี้ยถ้าผ่อน 7 ปีน่าจะอยู่ประมาณ 6 บาท แต่ถ้าผ่อน 4 ปีน่าจะอยู่ประมาณ 4 บาทประมาณนี้เลย ทะเบียนนี้เลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะซื้อสดไม่อยากเสียดอกเบี้ยโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาก่อนได้ นะคะ 379,000 บาทรถปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้ราคาถือว่าดีแต่ผ่อนก็อยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีเบจ two-tone นะคะ ติด แอร์อนาล็อกเกียร์ออโต้นะคะ ใส่เครื่องเล่นซีดีเลขไมล์อยู่ที่ 140,000กว่าโลมาพร้อมกับปุ่ม push start ให้ นะคะสำหรับคันนี้ในส่วนของ ผู้โดยสารด้านหลังเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกัน พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน สำหรับคันนี้ นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้ นะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆเลย เป็นเครื่อง 1.6 ประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 379,000 บาท นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวโฉม All New มาให้นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวโฉม All New ปี 2019 ตัว Minor Change มาตัวโฉม All New คือตัวโฉมใหม่ เพราะว่าได้เป็นเบาะหนังสีเบจมาให้กับคุณลูกค้า นะคะ คันนี้ Toyota Altis 1.6G ปี 2019 489,000 บาท ราคาได้ตัว Minor Change มาให้ แต่ที่ราคาปี 2018 อะราคาจะสูงกว่าปี 2019 เพราะว่าเลขไมล์มันเยอะกว่า นะคะ มาดูอีกหนึ่งคัน คันนี้เพิ่งหลุดจองมาเลยนะคะ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ 379,000 บาท ตัวนี้ 379,000 บาท ตัว Minor Change ตอนนี้เหลือประมาณ 3,000 บางคันก็หลุดจอง บางคันก็ติดจอง แต่ถ้าลูกค้าอยากได้รถผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 พี่แนะนำเป็นในส่วนของตัว Minor Change แต่ถ้าลูกค้าอยากผ่อน 7,000 แนะนำเป็นตัวโฉม All New ปี 2020 ราคาที่ 429,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าตัว Minor Change ก็ทำให้ ประหยัดเงินลูกค้าไปอีกนิดนึงนะคะ 379,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ ส่วนคันนี้ติดจองไปแล้วเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ Toyota Corolla Altis 1.8 GR Sport ปี 2020 ไมล์ 60,000 นะคะ 300,000 629,000 บาทนะคะสำหรับทะเบียนนี้เลย 3438 ได้เลขทะเบียนสวยแบบนี้เลยนะคะ สีขาว สีขาวคันนี้ ตัวนี้เป็น 1.8 Sport นะคะ 1.8 Sport ปี 2021 ไมล์140,000 599,000 บาทนะคะ 599,000 บาท ตัวนี้จะมี 2 ตัวมีสีขาวแล้วก็สีดำมาให้นะคะ ภายในต่างไม่ต่างกันเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถ เก๋งไว้ใช้งานนะคะ อยากได้รถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์แนะนำเลยนะคะ Toyota Corolla Altis เรามีให้เลือกอยู่ประมาณ 20-30 คันกันเลย อันนี้ยังเป็นส่วนน้อยนะ ลงเทรลเลอร์มาอีกประมาณ 20 กว่าคันเลย มาให้เลือกมาให้ชมกันได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7-8,000 ต้นๆเท่านั้นเองมีทั้งตัวโฉมใหม่แล้วก็ตัวโฉมเก่ามาให้กับพี่ๆอีกด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถเก๋งไว้ใช้งานรายได้พิงขอ 20,000 15,000ถึง20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการและวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัวกิจการส่วนตัวออกได้ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะคะคุณลูกค้าต่างจังหวัดออกได้เรามีไฟแนนซ์มีเซ็นให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วย คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ